บรรยากาศยามเช้าจ้า มีคนหาปลานะคะ แล้วก็นู่นมีคนนอนอยู่ตรงนู้นเมื่อคืนนี้ แล้วก็เต็นท์ มีกางเต็นท์ข้างๆรถเราอยู่ ตรงนี้นะคะ มีเพื่อนอยู่เมื่อคืนนี้ แล้วนอกนั้นก็ไม่มีแล้ว นู่นเราขับรถลงมาจากทางนู้น มันจะเป็นถนน แล้วเราก็ขับลงมา เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันนอนได้ตรงเนี้ย พี่ตู่คนในกลุ่มจักรยานของเราอ่ะ เขาเป็นคนพาเรามาส่งเมื่อวานนี้ แล้วก็มีรถจอดอยู่ตรงนู้นไกลๆคันหนึ่ง ไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำนะ มีไฟที่รถเรา แล้วก็เรามีห้องน้ำ มีเต็นท์ห้องน้ำมา ก็พอหมดแดดเมื่อวานนี้ก็เย็นเลยแหละ อากาศดี หนาว เข้านอนประมาณ5 ทุ่ม มีรถมาเปิดเพลง รถปิกอัพอะที่แบบเขาทำเครื่องเสียงดังๆอะ เปิดเพลงดังอยู่ แต่ว่าก็ นานๆฟังทีก็ไม่เป็นไร มาพักผ่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค
อุ้ยมันจะกัดเขาเฉย อากาศดีมากเลยครับ เย็นสบาย
อาหารเช้าของเราที่อ่างเก็บน้ำบางพระ 7 โมงแล้วยังไม่มีแดดเลย บำรุงน่าดูอ่ะ ฝีมือสามีนะเนี่ย โอ้โห มีเพลงฟังด้วย
เมื่อคืนก็มีงานวัด 5 ทุ่มเลิก
<laughs>
ก็โอเคนะ
โอเค กลับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาอีกแน่นอน เดี๋ยวรอรถตู้อีกคันหนึ่งเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ เย้เย้
เดี๋ยวปุ๊กกับโมมาอีกครับ
รอแม่ด้วยค่ะ